คิวมันยาวอ่ะ
ไม่มีให้ชิมเลย
เออถ้ามันดูดิคิวยาว มาข้าวขาหมู
โอ้
ยี่สิบบาท
มันช่วยจุ๋มจิ๋มไหมเนี่ยยี่สิบ
สาม ไม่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 มาตักมา
ไหนยี่สิบมันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
ตักมา
เครื่องเก่า
มันใส่ถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆก็ป่ะเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ย
สับทั้งวันสับทั้งวัน
เครื่องเก่า
สับทั้งวันจริงๆ
เอ๋ฮะป่ะ
ไม่ใช่ว่ายี่สิบแล้วไม่อร่อยนะ
แล้วมันได้น้อยหรือเปล่าเนี่ยพี่ยา
ไม่น้อยอิ่มเลยแหละ อิ่มเลยแหละไม่น้อย
เฮ้ย อันนี้มันสามสิบหรือพิเศษหรืออะไร
ยี่สิบ
ดีๆ
จริง
ปกติขายแบบนี้ปะเนี่ย
ขายอย่างนี้
เดี๋ยวส่งสายสืบมานะ
จริง พี่ญารับประกันเลยจริงเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยมายืนรอคิวมีแต่ลูกน้องพี่ญา ดูน้ำจิ้มเนี่ยอร่อย เนี่ยถ้าร้านนู้นทำน้ำจิ้มแบบนี้โอเคเลยนะ
ใช่
ลูกน้องพี่ญากินเกือบทุกคนน่ะ
อืม
นี่ดูดิยี่สิบบาทเนี่ยดูดิ
โอ้ย
พี่ญาชอบกินมันมัน
โอ้ย เอามันมันเป็นขากี่ไง
อืม
อ๋อร้อนๆเนาะ
ร้อนร้อน
เดี๋ยวเราเป่าก่อน
เอากล้องถ่ายดิเอากล้องถ่ายเอารูปมาแปะไว้ตรงนี้ เขาโปรโมทร้านให้เรา เร็ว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 มา
พี่ออกมาถ่ายข้างนอกมันได้เห็นป้ายร้านด้วย
มามา เป่าก่อนนะเป่าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอช่วงเป่ากัน ร้อนจริง
ร้อนจริง
ให้ใครถ่ายให้ดีเลย ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย เร็วๆเขาถ่าย
มามามาตรงนี้พี่มาตรงนี้
มาตรงนี้มาตรงนี้ แล้วเอารูปเนี้ยนะมาแปะตรงนี้นะ
เขาเข้าไปยืนนั้นเลยเข้าไปยืนนั้นเลย ให้พี่เขาถ่าย
แน่แล้วเอารูปเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถ่ายให้เข้าไปยืนนะ
เอารูปเนี้ยมาแปะตรงนี้หนูมายืนตรงนี้หนูมายืนตรงนี้
พี่พี่เข้ามาพี่เข้ามา
ยืน
หนึ่งสอง
เงียนขึ้นหน่อยอย่ากดต่ำเออโอเค
โอเคครับหนึ่งสอง มันย้อนแสงอะครับ
ตรงนี้ไหม
มันย้อน
มันแบบอร่อยไหมลุงอร่อยไหมยี่สิบบาทคุ้มไหม ถูกและดีมีอยู่จริงไหม
คุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้ม
อ่าน
ถามนี่ได้กำไรไหมยี่สิบบาทไปไหนล่ะแม่ค้า
รสชาติอ่าน
ได้ไหม ได้อยู่ได้ไหม อยู่แบบมีความสุขไหม พี่ญาบังคับไหมไม่บังคับ
ขายดีขนาดนี้มันต้องรีบต้มไงเขารีบต้มแล้วมันจะไม่เปื่อยไง
ใช่เขาไม่รีบ
ตัวนี้เปื่อยอ่ะ
เขาไม่รีบไงเขาไม่รีบนะ
พี่ขายเอากำไรหรือขายเอาบุญ อ่าโอเค
บุญจะได้แบ่งพี่
สโลแกนใหม่พี่อาแล้วขายกำไรได้บุญ
เขาเขาแบ่ง เขาแข่งเขาแบ่งกำบุญให้พี่ญาไงเขากำไรไป บุญเขาให้พี่ญา
อืมอร่อย
ขอจับมือคนรวยหน่อยสิ
อืม
เฮงเฮง
ไป
จะให้เด็กไก่ให้น้ำไม่เอาให้กินฟรี
นี่ ขนมครกอะไรนะเมื่อเช้าพี่ญาตั้งชื่อให้ ขนมครกโคตรอร่อยพี่ญาตั้งชื่อร้านเจง
โอ้ยมันโคตรอร่อยจริงปะเนี่ย ไหนดูสิ
อ่า ลอง
อันนี้หน้าอะไรครับ
นะคะ ตอนนี้เป็นมันส้มค่ะ
โอ้ย
โคตรอร่อยจริงอันเนี้ย ถ่ายรูปดิถ่ายดิ ไม่ถ่ายรูปอีกแล้วคุณ
เดี๋ยวอีกฝาหนึ่งอ่ะขอขอขอไอ้นี่ได้ไหม
เป็นข้าวโพดหรือว่ามะพร้าวก็ได้
อันนี้มะพร้าวอ่ะ
มะพร้าวร้อนนะมันร้อนนะ
แต่ว่าร้อนค่ะร้อนจริง
เป็นไงโคตรอร่อยไหม
อืม อุ้ย
อร่อย อร่อย
ไม่ใส่น้ำมัน ค่ะ
ไม่ใส่น้ำมันใส่แต่กะทิล้วนๆกระทะก็ไม่ทาน้ำมัน
โอ้
ใช้ไข่เค็มค่ะอันนี้มะพร้าวแต่ว่าร้อนมาก
ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาท
หกคู่ยี่สิบห้าค่ะ
ขอดูจานเต็มๆหน่อยยี่สิบห้าบาท
ได้ค่ะ
เดี๋ยวดูสิยี่สิบห้าบาทให้สองฝาป่ะเนี่ย
โอ้ยดูแกงเขียวหวานละนู่น
นี่นะคะขอลายเส้นหน่อยค่ะ
บอกว่ามาบ้านเรามันมีคอนเทนต์เยอะ
อืม
มันเยอะ
จานเต็มๆค่ะ
จะตัดต่อไหวไหมเนี่ย
โอ้ยยี่สิบห้าบาท
นะ
หามช่วงหามข้ามครับ
เฮ้ย แล้วก้นมันเนียนด้วยอ่ะ เนียนเหมือนตูดเด็กเลย ได้สโลแกนใหม่อะเนี่ย
อะไร
ก้นขนมครกเนียนเหมือนตูดเด็ก ดูดิ
เฮ้ยมันดีนะ
ดีดูดิ
เฮ้ยมันดีนะ
ขาวเนียนเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงินมา สีน้ำเงินมา
โอ้ยยี่สิบห้าบาท ได้ทั้งหมดสิบสองฝา
เขาบอกราคาหรือยังคนที่ทำป้ายอ่ะ
อืม
เฮ้ยเท่าแก่กี้เซ็นก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เซ็นให้เขาก่อน
อ๋อ
ร้อนร้อน
โทษนะครับ
ร้อนร้อน
อันนี้มะพร้าวข้าวโพดค่ะ
เถ้าแก่กี้เป็นคนตลก
ไม่พี่ยา
ฮะ
ร้อนจริงไม่ได้ตลก
อ้าวเหรอเอาไม่ได้เล่นตลกอ่ะ
โอ้ของสดใหม่จริงอ่ะ
อืมอร่อยไหม
อร่อย
จริงพี่ยาบอกแล้วว่าอร่อย
พี่ต้องลดแก๊สหน่อยนะมันร้อนเกิน
มันร้อน ไปไปเอากระดาษ เช็ดคอก่อน ไปไป ข้าวหมกไก่กล่องละสามห้า
ด้วย ครับ
อืมโอเคดีอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ปลาทูเจ้านู้นน่ะหมดไปแล้วพี่เอกตัวใหญ่ๆมา นี่เท่าแก่กี้มาร้านนี้
อะไรครับเนี่ย
เอาร้านนี้ไหม
เอา
เอาเอาก็เอา
นี่คืออะไรครับน้ำผึ้งมะนาวครับน้ำผึ้งมะนาว
ร้านนี้มา เจาะเลย
ต่อเลยแก้วแล้วเท่าไหร่เนี่ย
ห้าบาทครับผม
แล้วเนี่ยอะไรทำไมมันว่างเนี่ย
เอามา เวลาก็ถ่ายเวลาก็กินนะถ่ายรูปแล้วมาแปะ
ครับผมถ่ายด้วยครับ
ทำไมไม่เอามาลงขายอ่ะ
ดังอยู่
ทำไม่ทันครับผม
พี่ยาเขาเอาของว่างเนี่ยมาเขาไม่เอาลงเอาของมาขายเลยเนี่ย
เขาทำไม่ทัน
ทำไม่ทันครับผม
เอาไม่ทัน
เอ้าเหรอ
ครับผม
เอาพี่ยาตโอ้ย ก็ต้องใส่น้ำตาเอ้ยใส่น้ำน้ำแข็งหรืออะไรไหมเนี่ย
ไม่ต้องเลยครับผม
ด้วย
อร่อย
ถ้าไม่มีเนื้อด้วย
มีวุ้นครับผมวุ้นน้ำผึ้ง
มีวุ้น
วุ้นทำไมมันกลิ่นน้ำผึ้งอ่ะ
วุ้นน้ำผึ้งครับผสมน้ำผึ้งครับ
วุ้นน้ำผึ้งมันแรงยังไงกลิ่นแบบน้ำผึ้งชัดมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยชื่นใจเลยอ่ะ
อร่อย
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งพอดีเลย
ใช่ครับผม
ถ้ายิ่งเป็นวุ้นยิ่งอร่อยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อันนู้นอันนู้น
มา บอกมา เร็วๆถ่ายรูปด้วยเวลาเขากินอ่ะ เรามาแปะที่ร้านเรา จะตั้งชื่อร้านให้เขาว่าอะไรดีกิน
ราชบุรี
เฮ้ยลองนึ่งไก่ปลาหมึกดิ นี่นี่ลองนึ่งไก่ปลาหมึกชิมหน่อย
อะไรนะ
แม่แม่ไก่ปลาหมึก
โลอะ
ลองนึ่ง ขายละสิบบาท ถ้าขายละสิบบาทได้กี่อัน
ราคาล่าสุดเนี่ย
สอง สี่
อันนี้เป็นไก่ทอดนะครับไก่ทอดพี่ป๋องนะครับ
แปด สิบสองสิบสี่สิบหกขายละสิบบาท ลองลองใส่มา
ชิ้นละสิบบาท ลูกค้าท่านใดมา
แม่ได้เปล่าแม่นึ่งได้เปล่า
ร้านพี่ญาคนรุมครับโอ้
โอ้ยทำไมใส่อย่างนี้แกะยาก
อันนี้อาจจะเป็นแบบ
แกะดูแกะ
คือวันแรกของพี่ป๋องนะครับเอ่ออาจจะสับไก่อาจจะใหญ่ไปนิดนึง ถ้าลูกค้ามาวันอื่นก็เอ่อ อย่าดราม่านะครับ เดี๋ยวพี่ป๋องต้องต้องฝึกสับไก่ก่อน
โอ้ยไม่เลย
ไม่ไม่ ไก่ไม่ได้หนังไหม
ร้านย้ายย้ายร้านปลาร้ามาอยู่ตรงนี้ไหม เพราะว่าอะไรตรง นะ
รอบรอบหน้าต้องเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ
ใช่นั่นมันคิดตังโอนไง
เดี๋ยวกลัวลูกค้าจะคิดว่าเอ๊ะทำไมวันแรกใหญ่
แม่แม่ แม่แม่นะปลาร้าตอนนั้นอยู่ตรงนี้ได้ไหม
วันที่สองทำไมเล็กลง
จะได้คุย
พ่อค้าเพิ่งจะหัด
ไปเลย
อ่าเพิ่งจะหัดสับไก่
ของนอกของนอก
ถามได้ไหมพี่
ตาย
สงสัยวันนี้
ไม่ได้
ไม่สงสัยวันนี้ไก่จะขายดีกว่าปลานะเนี่ยวันนี้
ได้ ปลาร้าปลาร้ามานี่
ข้าวเหนียวยังไม่สุกครับ
ปลาร้าน้อง
อ๋อสุกแล้ว
วันนี้มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ย้ายไปอยู่ตรงนี้เร็ว แต่พี่อยากไปลากผลิตนะ
อันนี้คือสามร้าน
มันมันแคบตรงนี้ช่องมันแคบคนมันเยอะ ไปไปย้ายย้ายย้ายเถ้าแก่กี้ยังไม่มาใช่ไหม
ก็ เป็นร้านที่แบบขายดีที่อยู่ร้านพี่ญาคนลุมเลยนะครับ
ไปย้ายมาไป นี่ย้ายอยู่ตรงนี้
ร้านหนึ่งร้านพี่ป๋อง
ยาหมูแผ่นทอด
ตอนนี้มาขาย
นี่ไง
ทอดไก่ด้วย นะครับ ทอดไก่แล้วก็ทอดปลาแดดเดียวนะครับ
นี่แหละอยู่ฝั่งนี้เลย ไปไปเอาพาเลทมาลากมาไว้
ร้านที่สองก็จะเป็นร้านจ้อจ้อปูนะครับอันนี้ครับ
แน่น
พี่โจ้ผู้ดูแลโกดังพี่ญาคนรุม
ตรงนี้ให้คนนั่งกินข้าว
ขายจ้อปู
เนาะจะได้ร่มไง นี่เขาได้นั่งกินข้าวกันเก้าอี้มีอีกเป้า
ทอดขายแทบไม่ทันนะครับ
เออใช่
อันนี้เป็นร้านที่สามร้านที่สามก็จะเป็นร้านลูกชิ้นย่างของเป็นเอก
เดี๋ยวไปเรียก เดี๋ยวไปเรียกก่อน แป๊บเดียวมันมีอีกนะ กระจกมันมีอีกนะ มันอยู่ข้างใน
สามร้านดังมาอยู่ใกล้กันก็ ขายดิบขายดีแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมี เออมีเอาแบบนี้ก่อน ไม่ต้องไปกั้นดีมากเพราะว่ามันเรามีอยู่อันนั้นนะอยู่ข้างหลังเห็นปะ
โอเคนะครับ ขอแนะนำสามร้านนี้อยู่
เนี่ยอยู่ตรงข้างหลังอันเนี้ย
ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
มีอีก เอามาเลย เลื่อนเลื่อนมา